ปีเจ็ดสิบวันนี้เป็นครั้งที่เจวันที่9ก้ากรกฎาคมสองข้าปรพะเจ้าสุวิศิธิ์หนึงสามแปดเก้าขอถวายเสียงสวดพะยายประสูิพระปริษล,ละมุนต่างๆ ประมาณเป็นพุทธบูชาทำมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแต่กว่าจานท์ทั้งหลายเพราะจริงของพระเจ้าตรงตั้งมัน่นมีสติและได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพยัญชนะยังบทสวดอย่างตัวเนื่องด้วยเถินหนึ่งบทกาพระรนาตราอรหังส,มสัมมาสมุทูพระกวารพุทธ,ธังมกวันตังบวาเทนี้สวัสดคาโตกะตาตรมุตมานังสานี้สุปฏิปันุปะโตสาวสังโฆสาวัง,งนามานิ สองบทบูชาพาระปฏิพินาตอราหังสมาสัมพุธทธสุตระปริณิตตพุทโตผู้ได้หิธารมโนธานิป aramihi จติสติยวชิวังอังพุทธังตับมังสังขัสาางสรนังขโตกุเชมิรัตนัตยังธรรมังจารานิสุทินาสามบมดสวดจำนวนเทวดาสม,มันตาจักรวาลสุอัตราพัชาตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาส,าสุนันตุสกโมกตังสักเเก,กามีจรูเปสิริสิกะรัตะเตจตริเควิมานีทีเปรทะเทจากามีตารุวะน,นักะหนิกีหะวัตุวะหิเคเตปุม,มาเจยันตุเทวาชลตาล,าลวิสมียาขะกัตถปนาคา ทิฏันตาสันติกมุีวารวจนะสาตตบูมเนีสุนัตุธรรมสวรรคการุอายัมัตันตาธรรมสวรรคการุอายัมัทันตาธรรมสวรรคการุอายัมทันตาสี่บทสวดปุวะภาคนมการนโมตัสสะปะกตระโตสัมมาสุพุัสสะนโมตัสสะปะกตระโตสัมมาสมพุัสสะนโมตัสสะปะกตระโตสัมมาสมพุัสสะห้าบทสวดใรณคมนปาะพุทธังสรังกจามิมังสรังกจามิสังังสรังกจามิทุติยมีพุทธังสารังกาจ ตัดยีมปีพุทธังสรณังกจามีตัดยี่มปีธรรมังสรณังกจามีตัดยีมปีสังฆังสรณังกจามีหกบนส่วนสัจจกิริยากถานาทิเมสรณังอัญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติมิหนตุสัพปทานาทิเมสรณังอัญังธรรมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจจวัชเจนะโสติมิหนตุสัพปทานาทิเมสรณังอัญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเจนะโสติมิหนตุสัพปทาเจ็ดบนสวนติรัตนะปนามคาถาคุ่ตังมีรัตนะคู่ตสสลีและจิตตัง คำมังน,นมีรัตนะูตทธวิเศษิสารังสังฆังน,นมีรัตนะพุทธสุสีลัตติฏิเอตังนัมีเตรัตนัง,นง,งรัตนะตยจาวังสัมมาสมุสอดิตาวัตุวิเศษสักูตังอัญโยยาย,ยาิตากูนายุขะวะสัพพะวัตตังอันนันสุมิอัสุมิตาียมีปิตเทวะยะธาติทันเตเอก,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 เกังวินาตตติตาเรสะมะสัมภเวนะโลเกคาถาจีจัชเชลินจะปูตปาตุพุตังคำพีระยานมิสยังอติทุตัสสัทธังวิญญยณิปันติตาชนี วิชันเนรูปังโลกามงเกอเหตีกัทันจุกะระเป็นอย่างเลสันจสิสุตุวิธิตังคุณกายะตายะนามียวะชนะเตยะสุสุตัมปิสมุตปัสตังมนณสีสุทัปปสัตถฐานางังปุญญติกานะมะสมุตตมะคุณะภูวังทุกขาปัมุจชนะมุขสลนทะนังขตานางังอุชาระเหสุปะระมังกภิปูชจนียังนิพานะสัจจิคุริยายุปนิสยัยยังสัมมากิเลสะมะละโสธนะสิทธิทยาจะสาธุยีอัฏฐกะะุสเรหุปสีเนยียง ปานิจจะปิสะระณังคัมมณียะเมวะตัสสะมาหิตังติรัตตนังสะระณังขตัมมะรตินทิวังขะนันสุนมัสสมานาปูเชมะจาะปิสสตังสุปัสสนาติตาจะทานุปาริจริยาสทารตาจะปุญญเยนะตัทธสุขตินะสุขีพระเวมุติเชนะตัสสะจะสถาปิสวุวติหนตุโยเจทธะธรรมวินณยมิปะมาณะภูโตโลกุตระปิสมโยุนิยโตสุปุชังตัสโสปนิสชยะจะยายะอายมปิโหตุวัตุตะเยปะริจโตสุปัสสาตการุ นมการรัชชิติคาถาอยู่จักขูโมหะมาลาภปะกตูสามังมะพุตโตสุกัตูวิมุตโตมารัสสะปะสาวินิโยวินโมจายันโตปะเิสิคีมังชนตังวินาอยังพุทธังวรันตังสิรัสานามามิโลกะสานาตะจาวิหัยกันจันติจัสมาติเจจจสิติวมุตุสัพพันตรายาจะวินาสิมิโตธรรมุทัชโยวิยะตัสสะสัตตุทัสเสสีโลกะสะวิสุภิมักขังยานิโกุธัมมัธราชธัมมัธรสสะตาลีสตาโมุสัติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังสิรัานส ตันตีเจสาตีจเจสิทธิโหตุสปันตรายาจะวินาศมิเนตุสัาธมมะเสนาสุกตูนุโคโยโลกัสสาปะปูปะกิเลสเจเจตาสันโตสยัมสันติเนโยจโคจักสมักขะตธรรมังวิธิตังการุติสังฆังวรันตังสิลัสานุมานิอุทานุพุตังสมัสสีลักิถินตันตีเจสาตีจเจสิทธิโหตุสปันตรายาจะวินาศมิเนตุก้าบสวดนโมกาลัทธะคัคขะตานโมนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมิหิสิโลนโมุตตะธัตมัสสะสวักขาตัสสิวัติทิะ นโมมหาสังฆภาษาไปวิสุทธสีลาติติโนนโมอุมาตายรัตสาตัจจานตยาสัสสตุ์ดังนโมอุปากติตัสสะตัสะปัจจุตยาสปินโมการะปภาเวนะวิกันเจตุปัตะวานโมการะลูกาเวนสุวติวณตุสัพพธานโมการะสาติเยชนะวิธุมหิมิตรชวาสิบก่นสวดมหาสมัยสวดเอวัเมสุตังเอการสมยังมะกวาสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมุห์มหามณีมหาตาภิกุสังเกตนัสถิปัจมาติภิกขุเจติเสติวะรันติตัสสิโยกาัตตา ยปุญญนัตสันนิปติตังมันติภะวะภะคะวันตังทัสศนายภิกขุสักกัจจะตาโขจตุนังสุตาวะสะกายิกานังติวนังอินตตังมุสียังโขภะกวะสเกสุวิหารติกัปิละวัตุสมิมาวันิมหาตาภิกขุสังเกนะสถิติปัจจมติยิปิคุสัตติยิสเปวะอรหันติยิทัศนิยจโลกตาตุอยติวตาเยปุญญนัตสันิปติตังวันติภะคะวันตังทัสศนายภิกขุสักกัจจะยันุนะมะยมปิเยนะภะคะวะเตนุปะสังเมยมอุปัสสัง Pasal hitam wapahang samicenya iwak mewak Sudah wasesu diwisu atalah hitam Paku watu berulatu betul langsung Atau kota diwata paku antang Api watitawa eka mentang Entang su eka mentang Ditaku eka ati watas Paku watu sedikit Iman katang basi Maha semayu paku wana Seming diwakaya Semangat tak katam Iman tamas semayang Tak hitam iwak Baraji sesangati Atau ku wapara Diwata paku watu sedikit Iman katang basi Datlak ikowo Semata hang su Cip tang atan Ujuk kapak Gansu salati อิมังคาตังอภัสเชตวะกีรังชิตาวะปะดีขังอินทากีรังอุหะจํไม่มีชาติเตจารันตีสุตามิมาลาชกุมตาสุตัญตาสุสุนากติอัตโกอัปราเทวตาปภะโตจตริกีอิมังคาตังอภัสิเยเกติพุตังเซลังกาตาเสนักมิสันติอภัสยภูมิบาลยามนุสังติหังเตวะก็ยังปริกุลิเซติติ อาตากุปะกวาปิกุวาบันเตสีเยกุเยนะภิกเวทธาสัสูลโลกธาตุสุติวตาสันิปติตาหุติตถากรตัสสนัญญาปิกุสะกัจชะเยปิเตสปิกกวาาตนีอิตาานีสุงสยะทะยปะตภิิกเวปีติอนตมะทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปะกวาตานังอิตาปรมายวะทวตาสันิปติตา ขวิตสัมปิชยทัพีแมนางอิตรายอจิคิตสามีพิกเวทีปกาศยนังนามานิกิติสามีพิกเวทีปกาศยนังนามานิเทจิสามีพิกเวทีปกาศยนังนามานิตันสุนาตาสาธุตังมนาสิการุทธาปัสสิสามีทีเอวังปฏิทิโกตีปิภูปปะวัตุปจัตตสุสุมากว่าอิปตะวมจัศสิโลกรมนุกัตสามิยัตถภูมาตตทธิตายสิตายิดกับพลังปัญจตตาสมาปิตาปุตุสหาปัสนีนาลุมาลังสามีสัมบุโนอุทาตัมมนาสาสุตาวิปัสสนนามาราวิลาปิญโยปัสสติยัตตวา มันนี้กับพตันวัตเเวตโตอัมมันตียิสัทธาสาวกิศาสนาเลตเตเทวกายาพิกันตาเทวิชานาตท์ิกโมเตจาตาปะมะกครุสุตวาราพุทธศาสศาสนาเตสัมปตุระหุยานังอัมมนุสานัทัสนังอัปเปเกสตัมมัทธคุงสาสังอัตฐสัตตินิสตังเอเกสหัสสานังอัมมนุสานัมตัสสุงอัปเปเกนันตัมมัทธคุงที่สาสภาพุทธาอหูงตันจะสปังอภินัยยาววากิตตวานัจกุมาตโตอัมมันตียิสัทธา สัพเพเกศสะเสนระเตนีวะกัยญาปิกาตาเตวิชานันตภิกขุโยมวังคิตาจีสามิคิรานิยมุกุปะโสสัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากะบีละวัตวาอิติมันโตสุติมโตวันนาวันโตยะสสินุโมธมนานภิกขุบุญภูณังสมิติงมณังชัชสหัสสาหิมวัตตายัคขาในนัตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสสินุโมธมนานภิกขุบุญภูณังสมิติงวนัง สาตาคิราติสาหัสายะขานรนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะเซซิโนโมทมนาพิกามุลพกุณังสมิติมุนังอิเจเตโซลัสสาหัสายะขานรนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะเซซิโนโมทมนาพิกามุลพกุณังสมิติมุนังเวสามิตาปัจจสตายะขานรนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะเซซิโนโมทมนาพิกามุลพกุณังสมิติมุนังกุมิโรราชไัยโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสตัสัสัง ยักษการนางปยิรูปัสติคุณบิโรราชกฮิโกโซกะพะสมิติวณังปุริมัญชัิสังราชาทตาลัทธโปภาษาสติกัตธปัญญงอธิปติมหาราชาจเสดโสภูตาปิตสัพพะโวอินทันมามหาปะราอิติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะเสโนมุตมะนาภิกามุภิกุณังสมิติวณังตะกิลัญจติสังราชาวิรุงหนูตปภสษาสติอุปตะนางอธิปติมหาราชาจเสดโสภูตาปิตสัพพะโวอินทันมามหาปะรา ิติมันโตชุติมันโตวันนาบนโตยัเสศิโนโมทมนาภิกมุนานสมิติงวันปัจนิมัญจัติสังราชกุวิรูปขูปัสสาตินัคขนังอธิปติมหาราชายะสัจิโสปุตตาปิตาสะพะาวูอิตนาหม่าม้าพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนาบนโตยัเสศิโนโมทมนาภิกมุนานสมิติงวันนั้นพุทาจาริส at so ah ังราชากุวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายะสัจิโสปุตตาปิตาสะพะาวู ธน,นามามภาพลาอิทิมตโตชิติมนตนว,วันโตเยสัสโนโตโมุตมนาพิกรารมุผู้นังสมิติมุนังปุริมะทิสังพะตาะธูโธทักินีนาุวิรุณกูกปชีเมนะวิรูปะโ,โกกุเวโรอุตระังทิสังจตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิศาตันทะมานาอัถังสุวันเอกัปิราทเวีติสังมายาวินโนทาสาอากูวันจันิกาสถามายาปิเทนตุเว,ทวเวนทนตุวิภูจะวิภูตุสะจันทนกรรมัสิโตจัก กินโมันตุนีมันตุจะอระมาณตัวโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตุจิจตตะเซโนจะกันตะโอนาโรลาชาจโนสโกลอาภูปัญจสิกโกเจวติปะดูสุริยบัจสาวิเตจันยีจราชาโนุกันตะปาสหราจุพิมุงธัมนาภิกามุญภิคุนังสุปฏิมุนังภิกุนังจะมีตังจุปันญัง อาตากูนาภาษานาคาเวสนาสัตะชะาติกากรรมบารสัตตะลาอาคูปายาคาสายาติพยาบุนาทัตตะราจะอาคูนาคายาสัสิโนอริรามัณุมหานาโกสุปการสมิติวันังยีนาคาราเชสหัสาหันติทิพาธิชาปะกิวิสุตจะคูวิหานยศา,าเตวนันนัมจาปตาสิตราสุปนาติติสนามังอภิชนตถา,านาคาราชานามาสิสุปนาตโตขิมมะกาสิทโตสันหะยิวาัจายิโอหงอยันตา นาคาสุปนานาสารนามังสุขุตังชิตาวัชิราหัตตินะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวัสวัตเสติอิทิมนโตยัสสิโนกาละกัญชามหาบิสมะอสุราตานุวิรัสะเวปัจจิติสุจิติจักปะฮาราโตนมุจีสหสตัญจะกปริปุตตานังสปิวโรจนามกาสนะอิตาปริเสนังราหุปัทถมปตากมุงสมโยตอนิี้ปัตติภิกุตังสมิติมุตังออาปุตตะเทวาปัตวีจัก ตีโชว,วายูตถาคามุงวัลุนาวัลุนาเทวาโสมูจยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายัสสัชโนโทัศเตท,ทัสมากายาสัพเพนะนะตะวันนิโหน่ที่มันโตชุติมันโตว,วันแล้มันโตยัสสัชโนโมโทมนาพิฆามุงพิกูหนังจมิตรีมนังเวนทูจเทวาสาหลิจัสมาจตุเวยามา

เลยรุจิราอากูอากูวาสวรีเสนูทัศเตเตทศตากายาสัพพินันตะวันิโนอิติมุโตชิติมุโตอนามันโตยะสัจิโนมุตตมานาภิกขุโมหังจิติมิถุนันสัมานามหาสัมานามนุสสามนุสตตมาจุตาปุสิกาอากูอากูมนุปุตสิกาอัตคูหันยโยธิวายเจลุญตะวัสิสนูปรลคามหาปรลคาอากูธิวายเจสัสสิโนทัศเตเตทศตากายาสัพพินันตะวันิโนอิติมุโตชิติมุโตอนามันโตยะสัจิโนมุตตมานาภิกขุโมหังจิติมิถุนันสุขกากลังมหาอัน อากูเวขณา,าสาสชาอุตาตะคยหาปมัมโมขาอากูเทววิจักนาสถามะตาา่างรคชามิสกาจยาสัจิโนทานายังอาคาปิชุนโนโยทิสาอภวสติทาเซเตตัศทากายาสภพนัน,นตะวันนิโนอิทิมนโตจุติมนโตว,วันาวัตโตยัสัจจิโน มธรรมนาภิกษุนังสมิติมุนังคิมิยะตุจิตายามะกันตกาจัคยาสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจัอสวานิมาราธิโนอาคูอาคูปานนิมิตาทัศเทตัสธากายาสัพเพนนัตตวานิโนอิติมันโตชิติมันโตอนามันโตยัสสิโนมุตมนาภิกษุนังสมิติมุนังสัตเทตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันจูเยจัญญยสัจิสาสหะปุถัชชาติมัคคลังออคัติมันังสวังทักเกโมคัตตรังนาคังเจตังวะอจิตาติตังสุมมปราตตโจ ตาอิทิมาโตสหะสนังกุมารโอติสุวะจักสปะคะสมิติมนังสหัสภัมมบโลกานังมหาภามะยพิตริทติอุปปันโนจุติมันโตพิสมากโยเะสัติโสทัศิถาอิสราอาคูปัจเกิปัจเจกวะสวัตติโนเตชันจะมัจโตอาคาหะริโตบริวาริโตเตสภเอยติพิคเตงสินเตตเวสภัมมเกีมาลเสนาภิกามีปัสสกันนะสามันทิยังอิตากันนาถาปัตถะราคินาปันตุมันโตหูสมันตา ปริวาเนธามาโมจิตางกจินังอิติตถามหาเซโนกันหาเซนาปิเอจีปานินาตละวีตะระมาหจัสารังกตวานะเพระวังเทธาภวสกุลเมโกทนายโตสุวิจุโกตถาโสปจิตาวติสังกุตวะเจยังวสีตันจะสัพังอวิญญาญาบวติตวานะจักุมาตตโตมันติวิสฐานสาวกีสันยันติอัมมาลัสนาปิเอตตาตีวิชานอตตาปิโกโบ ตีจารตปะมกรุมจตวรบุพุทธศักราสนังวิตราเคิปกามุเนสังโนมปิจะยุงสเพวิเิสังขามาพยาติตายายสัสโนโมทันติสหปุธิสาวกาติเจนีสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอเซวนาจะพานางปันธิตานางจ่าเซวนาปูชาจะปูชนียานางเอกามังคลมุตตมังปฏิรูปปฏิสาวาสุจักอุเพ จักตะปุญญาตาอตตะสัมมาปณิทิจจะอิตัมังคลุมุตตมังภาหมุสัจจัญญาสัจจัญจักสิปัญจวินโยจัสุสิกิโตสุภาสิตาจัยาวาจาอิตัมังคลุมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังเปียกุตตะทารสสังฆะโหอนาคุลาจักัมมันตาอิตัมังคลุมุตตมังทานันจะจัธรรมะจริยาจัยาตกานันจักสังฆะโหอนาวิวัชานิกรมานิอิตัมังคลุมุตตมังอาติวิรติปปา มะปนาจะสัญโมอัปปมาโทจะสัมมิสุเอตตมังกลุตมังคารัโมจะนิวะโตจะสันตุจีจะระตันยุตตากาลินะธรรมะสเวนังอิตมังกลุตมังขันธีจะโสะจะสตาสัมมนานันจะทัศนังกาลินะธรรมะสากระชาอิตมังกุลโมตมังตะปูจะพรมจดิยันจัอริยะสัจยะทิสันังนิพพานะสัจจิกิริยาจะอิตมังกุลุมตมังพุทธะโลกะตัมมิหิตตังยัสั นักกมปติอโศกังวิรชังเคมังเอิตมังกะลมุตตมังสัพพะโสติงมะจันติตันติสังจิตซองกุสวดรัตนปริศยังจิตจีวิตังอีทังวางหรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตะตาคเตนะอิธมปิตพุทธีรัตนังปณีตังอิเตียนสักจินาสุติมุนตุขยังวิราคังอัปมาอามาตังปณีตัง ยะทัชฌาคาสกัญญาโมนีสมาหิตุนาเตนะสัมเมนะสัมมติกิมจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปริีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติมุนตุยะยัมพุทธเสถโธปริวันยะจีสุจริงสมาธิมานันตาริกะมริกันยะมาหุสมาทินาเตนะสมมนาวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปริีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติมุนตุเยปุคลาหะตะะสตังปัสสธาจตาริยะตานิยุขานิหุนติ เตทักินัาสุขปัสสะสาวกาเอเตสุกินานิมหาปปลานิอิธัมปิสังเคและจันนังปณีตังเอเตนะสัชจิมะเตนะสวัติมนตุเยสุปายุตตามนัสสาธะเนนะนิกามิโนโคตมัสสานลัสะนามีเตปฏิปตาอัมตังวิทยหานลัทธามุทานิภูติงภุจมานาอิธัมปิสังเคและจันนังปณีตังขีนังปุระานาวังนาติสัมภาวะ นติสัมภวังวิรัตจิตตายาติเกะปวัสันสันเตทีนาพิชาวิรุณีันทานิพพันติทีรายทายัมปติปุถุตมปิสังเคและตังหปัญจังเอเตนะสัจจินะร์สวัสิมุตุสิบสามบทสวดธรรมบทสักสวรัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตัปัชยาอัตตะทันตัสสะโโซูสัสสะนิจังสัญญปัจจาริโน เนวังเทมูนักันทะพโภมาหะนักมาโรสะภูมุนาจิตังอภปจิตังกันดราแตทารุปัสสะฉันตุโนสิบสี่บทสวดเกสพปุตสูตรภาจิตตามิตังเตนะภะคะวตาชนะตาปัสตาระหัตตาสัมมาสัมพุทธทนะเอธะตุเมมาอนุสาวรียะนามาปรมะปารายมาอิติกิรายามาปิตะกะสัมปทานีนะมาตะกีกะหีตุมานยักกะหีนะมาอาการะปริพิตะเกนะมาทิฏฐิวิจารณกัติยามา พั ame, hm ir, พพารูปตายะมาสมโนโนคุรยะธาตุมีอัตตาอัตตนาวะจานยะตาอิมีธรรมะอกุศลาอิมีธรรมะสาวาชัอิมีธรรมะวินยูกะริตาอิมีธรรมะสมัตตาสมาตินาอหิตายะสุกายะสมัตตันติอัตตุมีหิปัชฌายะธายะธาตุมีอัตนาวะจานยะตาอิมีธรรมะกุศลาอิมีธรรมะอนนาวชัอิมีธรรมะวินยูปัสสา อิเมธรรมมาสมมาตาสมาธินาตยตายาสุขายาสังวัตตนติอัตถะตุมิเฮอุปสัพปัจชะมิหะเลยาธาติสิ 15. บห้าบุสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตัมมะปัมมายงฉลูปนิตัสสะสันติตานะเอตังพยังมรณะนีเปขามานุปุญญานิกาย,ยิราธาสุขามหานิอุปนิยติชีวิตตัมมะปัมมายังฉลูปนิตัสสะนะสันติตานะเอตังพยังมรณะนีเปขามานุโคโลกามิสัง ปัจจัยสันติเบโคโยกาโยกาเยนะสังยม,มวาจายะอุทะเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายมวันติยังชีวมโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจินจาริธัมโมสุจินโนสุขามาวหาหติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะค่ะนาทุกติมขจติธัมมจารีสัมเพสัขารานิจติ ยะธาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกขีไอสัมมาโควิสุติยาสัพเพสังฆาราุขปัตตาสัพเพสังฆาราุขาติยะธาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกขีไอสัมมาโควิสุทิยาสัพปีตมะนัตตาติยะธาปัญญายปัสสติอัฏฐานิปินทติทุกขีไอสัมมาโควิสุทิยาสิบหกบทสวดอัปนาคชาดกอัปนาคฐานะเมเกตุติยังอหุตะกิกาเอตัตัญญาจมิตาวีตังขเนี่ยเกียอัปนาคัง paṃvī sarṇangyanti paṭanivāṇa ni arāma rukajjaya ni mahānuṣāma bhayataśīta ni tāngo sarṇangkīmang ni tāng sarṇamuttamang ni tāng sarṇamākamassa pūtu kāpumuttati yo jāputan jātama jāsangacca jā sarṇang kato ปะสักขะสัมมะขะคามินังเอตังโคสรานังเขมังเอตังเสรานมุตมังเอตังเสลานามาะมัสสะปะทุคาปมุจจิติสิบเจ็ดบุสวดพัทเทฆะตะคาถาอติตังนาณะวะคเมยามะนับปฏิกังคีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำหนึ่งสิ่งที่ล่วงแล้วและสิ่งและไม่มุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาติตังปะหินันตังอปัตตญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาบไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนัจญโยธรรมังตถาทถาวิปัสสติอสังนิรังสังกุปังตังวิถะวิทามนุปรุหเย่บุคบุคดาหินแจ้งทับปัจจุบันไม่ก้อนแง่ไม่ก้อนเคียร์ในทับนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนื่งให้ผูกผงเถิดอเชวะกิจจมาตะปังโกโกชัญญาเมืนันสุรีหน้าหินองศังครันเตนะ เชวะกิจจะมาตัดปังกูชัญญามาื่นันสุบีเพื่อทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งน้าฮิโนสังฆาดันตตนะมหาเซนีนะมัจจุนาเพราะว่าความบัดเปลี่ยนกับมัจจุราชผู้มีเสน่ห์่านั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายอีวังวิหารามาอีวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะัตันตันติตังตัง,ตงวีพัตเทกรัตโตติสันตุอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรีอกบุคคลผู้มีปกติอยู่นี่มีความเพียรไม่เกี่ยงข้าทั้งวันและกาล,าลางคืนน,นั่นแหละว่าผู้ไม่มีลาธ สิบแปดบทสวดกิณปจวีคณะปาฏถัชลาธรรมโมมหิฉลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพลความแก่เป็นไม่ได้พยญาที่ธรรมโมมหิพงปัญญาจิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพลความเจ็บไข้เป็นไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณะอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพลความตายเป็นไม่ได้สเปหิมีปีหิมรณะปหิานาภาวูวินาภาวูเราจะละเว้นป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลาดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กรรมะสโกไม่มีกรรมตายาตุกรรมะดยวนิกรรมปันตุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่งกรรมังกริสานีกาลเจริญว่าปปะกังวะตัสัทายาโุพรวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคิดว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมันนี้เสียไปเอวังอเมหิอภินังปัจเจเบียทิฏฐพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกคนเถิดสิบเก้าทุกขปตาบทส่วนเทวตาอุดูชนาคาถาทุกขปตาจะนิป ทุกขาพยาปตาชนิดพยาโสกปตาชนิดโสกโหนตุสัพเปติปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัพตังบุญญาสัมพทังสัพเพติวานโมตันตุสัพตสัพติสิปิยาทานังทันตุสัตายะชิลานะคันตุสัพทาภาวนามิระตาโหนตุขฆาันตุเทวตากตาสัพเปตุปาละปตาปเจกนันเถยังพลังอนันจันติติชนะกรรมตาวิสปโสร์ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคัทถาหั่นทรรมยังปฏิทานคัทถาโยคกนามเสยาเทวตาสันติวิหารวัชนีตูเปกะเรโพติกะเรเตยิงเตยิงตาธรรมทานีนะวันตุตา โสติงกโรนเตทาวิหารบรรทเลติราจมาชานวกาจติกโูสารามิกาธนปติอุปัสการามาจติสาริกมาจิสราสปานปุตตาสุจิตาภวตุเตชลาพุชายยปิจันตสปวาสังสิตาชาโตอัตมูปปาติกาทิยานิกังธรรมวรังปฏิจจิตีสปิทุกัสสังตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมตราชปุกลาสังโฆมณุสมาโวะอัธายะจายตายะจามีระกตุสัพธรรมโม อาเปปีธรรมจารีโนวุติสัพพะคุณยามะธรรมะอริยปวทีติเยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาขั้นธรรมยังปฏิทานาคาถาโยปนามาสีอุญยสสสะสิธานิกตะกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสันจักพะคิโนมุลตุสตานันตาปามาณการีปิยาคุณาวันตาจะมาหังมันตาปิตาเตโยทิทาเมจาปยัติตาวาอันเยมาชะตะเวนิโนสตตาติตันติโลกัสฉินเตภุมาตตโยนิกา ปเจกัจจดโอการาสังสันตาภาวะภเวยาตัง,งยีปฏิทานม,มีอนุมโมทันตุตงเตจยานเยจิมังนระชาน,นันติเทวาเตสังนิเวทะยุไม่ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทำในบัดนี้แล่ห่งบุญทั้งหลายอย่ที่ข้าพาเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพาเจ้าเป็นต้นที่ข้าพาเจ้าได้เห็นแไม่ไม่ได้เห็นแน่สัตว์ทั้งหลายอย่ที่เป็นกลางแล่มีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกินในกมลพใหญ่สัว์เาด ทราบกันให้สนบุญข้าพเจ้าแล้วขอสัตวนั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเพราะสัตว์ใดย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมะยาตินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัตติสตาสตาหุนตุอวิราสุขชีวิโนเขมปะทันจัตปปุลตุเตสะสาสิจตังสุภาเพราะเหตุเกื้อนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแม่จงถึงทางอันเกษมเถิดขอความมองคาดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยคุณภาพแห่งสัจจิ์สิทธิ์ฐานคุภาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระและพระตยด้วยการสัตย์ยายบทสวดมนต์ประสูติพระปฏิลิษและประกาศาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้บุจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเที่ยวเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยามนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาในแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพิริพิรานโดยมูลนิธิจงนยปัญญาสังวรวัดบวรนี้ไมวพิหารตลอดจนวัตถุมมมมงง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 คคคคคลลลลลลทททททัั้้้้้หาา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 ายยีีีี่่่่่่สสสรรรรขขึนนนนนนผแแะะะะจจใใออตตเปปภพพิิถ เขาจงสรรเสริญสรงเสริญสรรเริทุประการเถิดตาทู